สงสัยชอบกินโตเกียวน่ะ เออ <laughs> เอาถ้าไม่เชื่อลองใครไปถามหาดูสิ ว่า อ่า รู้จักคนชื่อโตเกียวปะจ๊ะ ถามไม่มีใครรู้จักหรอก อืม จริงๆ ไม่มีใครรู้จักหรอก <laughs> เออ จ๋ายาวลากดินมาแล้วเดี๋ยวมีแต่สองแล้วลากเสียงสยาวผีฟื้นขึ้นมา <laughs> เออ <laughs> จริงๆไม่มีใครรู้จักหรอก ไปถามหาชื่อได้เลย อ่ะรู้จักคนชื่อโตเกียว เอ่อ คนชื่อโตเกียวปะคะ อ่ะรู้จักคนชื่อโตเกียวปะครับ ฝันไหมเหรอ ไม่ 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 ไม่มีใครรู้จักหรอก อ่ะ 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 แล้ว อ๋อ แล้วมีรูปเปล่า บอกมี มี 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 มีครับ ไหนดูซิ ดูซิ ไหนขอดูรูปหน่อย เนี่ย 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 รู้จักคนชื่อ เออ โอ้ย โตเกียวซะที่ไหน โอ้ย นี่นะ เขาเรียกกันแต่น้องแดง น้องแดง เออ <laughs> ไปดึงขาแม่สายทอง กลับมาเลยวันนั้น <laughs> เออ <laughs> เออ โอ้ นี่บ้านอยู่ตรงนี้เองเนี่ย โอ้ ไปดู นี่ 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 เดินไปเนี่ย เดินเนี่ย เดิน เดินเนี่ย เนี่ย ออกซอยเนี่ย เออ ออกซอยนี้ก็ถึงแล้ว บ้านเขาอะ เนี่ย โอ้ย ชื่อแดง แหม รู้เงี้ย เอาชื่อ รู้เงี้ย เอา เอารูปถ่ายมาตั้งนานแล้ว แหม ไม่ต้องไปใช้ชื่ออะไร โอ้โห โอ้โห ถามหาทั้งวันหาไม่เจอหรอก โตเกียวนั่นน่ะ วันนั้น <laughs> เออ สักกันละ <laughs> เออ โอ้ยดอวันนั้น <laughs> ไม่ดอจังเนาะ เดี๋ยวเราโตเกียว <laughs> เออ ชื่อโตเกียวก็พยายาม ก็บอกชาวบ้านเขาชเอ่อ บอกชาวบ้านชาวช่องก็ด้วยล่ะ เออ ว่าตัวเองชื่อโตเกียวน่ะ เวลาเขาถามหาน่ะ เขาจะได้รู้ เออ <laughs> จริงเลยเจียว <laughs> ไม่ใช่ชื่อโตเกียวอยู่คนเดียว คนอื่นเขาไม่รู้แล้วใครจะตามหาเจอเรา เออ จริงเลย อยู่ใกล้ๆจะตีให้นี่เราเนี่ย <laughs> เออ พูดเล่นเด้อ พูดเล่น เออ น้องโตเกียวพูดเล่นจ้ะ ขนมครก ขนมครก อะไรขนมครก <laughs> เออ ขนมครก <laughs> ขนมครก <laughs> เอ้ยเนาะ <chuckles> พูดเองสรุปเองก็ได้เนาะอันนั้น <chuckles> เออ ไปบอกเขาด้วยนะ ไปบอกคนแถวที่เราอยู่ด้วยเวลาเขาถามหาน่ะ เออ เขาจะได้รู้ชื่อ อืม <chuckles> จริงเลยเชียวเรานี่ ใช่ค่ะ ฉันชื่อขนมครก อ้าว แล้วกัน <chuckles> เออ ใช่ ใช่ค่ะ <chuckles> ฉันชื่อขนมครกอันนั้น <chuckles> โอ๊ย เนาะ จริงๆเลยเชียว สาวโตเกียวแล้วจะมีพอเนอะขนมครกขนมครก <unintelligible> อยากกินขนมครกคนละจากน้องโตเกียว <laughs> <laughs> เออ มีพอวันนั้นจากน้องโตเกียวมีเพียงขำเนี่ย <laughs> น้องโตเกียวบอกอยากกินขนมครกว่านั้น <chuckles> <chuckles> เออทีหลังตั้งชื่อถูกเลยเด้อบอกบอกชาวบ้านชาวช่องกันด้วยล่ะตั้งชื่ออะเออเวลาเขาถามหาจะรู้แหมคุณนะ <chuckles> คุณนะชื่อกล้วยแขกเอา <chuckles> กล้วยแขกเหมือนกันล่ะอ๋ออินไดไม่ใช่แขกอินไนไม่ใช่แขกอินไนอินไนไม่ใช่แขกคนเพี้ยนว่านั้น <chuckles> คนเพี้ยนจากน้องโตเกียวคนเพี้ยน <chuckles> เออเก่งเลยเชียว <chuckles> <chuckles> คนเพี้ยนว่างั้นนะอินนายไม่อินนายไม่ใช่แขกอินนายเป็นคนไทยอินนายเป็นคนไทยไอ้ซ่านอินนายไม่ใช่แขก <chuckles> เออ <chuckles>